สุกแล้วค่ะเนี่ย ถ้าสุกมากกว่านี้มันจะนิ่มๆนะ โอ้มาแล้วสุกแล้ว โอ้ยโอ้ยนั่นเห็นไหม หล่น พลัมหล่นได้ แต่คนห้ามหล่น โอ้โห อร่อยมากค่ะทุกคน รับไปที่รักกินไหมคะ ที่รักกินไหม นี่นอนเฝ้าแม่ฮะ <laughs> พืชผักเขียวสดชื่นจังเลย สดชื่นไหมคะทุกคน นู่นต้นพลัมเหลือง เดี๋ยวหนิงจะพาทุกคนไปเก็บพลัมเหลืองกันนี่เห็นไหมกระจาดหนิงกระจาด โอ้ยแต่มาดูผักก่อนผักพริก ผักมะเขือก็ติดลูกยากยากต้นนี้งามงามอยู่ตรงเนี้ยติดกับพริก พริกปีนี้ดกช้ามากเลยเป็นเม็ดช้านะคะทุกคน เฮ้ย อากาศปีนี้เมื่อก่อนอาทิตย์ที่แล้วนะหนาวอากาศหนาวอะค่ะ หนาว กลางคืนน่ะ5 องศาค่ะทุกคน โอ้พริกชี้ฟ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นช่วงเวลาตอนเย็นแล้วนะคะเมื่อวานนี้หนึ่งกลับมาถึงบ้านเนาะประมาณ เกือบจะ3 ทุ่มนะหนึ่งแบบไข้ขึ้นหนาวสั่นเพราะว่าไปฉีดวัคซีนมา เมื่อวัน พุธนะคะแล้วก็เมื่อวานก็ เป็นวันครบรอบแต่งงานพ่อปู่แม่ย่าหนึ่งก็เลยแบบ ทานยาแก้ปวดนะคะก็เลยแบบลุกไหวนะคะแบบแต่ว่า พอยาหมดฤทธิ์เท่านั้นแหละทุกคนเอาลมก็พัดพอยาหมดฤทธิ์กลับมาบ้านเห็นไหมช่างไหม <laughs> กลับมาบ้านโอ้หนาวสั่นมีไข้ <coughs> ตอนนี้หนิงก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะไป งาน เพราะว่าแม่ย่าฉลองพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์ ก็คือครอบครัวของเราจะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะจะไปจัดที่ร้านอาหารเดี๋ยวนี้จะถ่ายให้ชมเนาะตอนนี้เรามาเก็บลูกพลัมเหลืองกันก่อนค่ะทุกคน นี่ มาเก็บช่วยแม่เร็วเร็ว พลัม นู่น <coughs> โอ้ยเครื่องบินจะมารับแม่กลับเมืองไทย นายช่างตัดหญ้าค่ะสดชื่น ดู เขียว ดูเดี๋ยวเรามาเก็บกันหนึ่งจะปีนขึ้นไปข้างบนเนี้ยตรงข้างล่างเนี่ยค่ะ สุกแล้วค่ะเนี่ย ถ้าสุกมากกว่านี้มันจะนิ่มๆนะโอ้ยบางลูกก็แบบสุกนิ่มแล้วอ่ะ นี่ อร่อยมากทุกคนเดี๋ยวมานั่งกิน หนึ่งยิ่งหิวข้าวอยู่ กินแทนข้าวเลยมาโอ้ดูค่ะสีสวยอร่อย อินดี้เอ้ยกินไหมเนี่ย นะ ลมจะพัดหน่อยนึงนะคะต้องขอโทษด้วยนะ อุ้ยมองมาแล้วสุกแล้ว โอ้ยโอ้ยนั่นเห็นไหม หล่น พลัมหล่นได้แต่คนห้ามหล่น โอ้โห อร่อยมากค่ะทุกคน รับไปนี่ โอ้ย เป็นเพลียๆอยู่นะ แต่ว่าก็ยังไหว ดูค่ะ ฮ่าฮ่า โอ้ย มาลูกมา เก็บง่ายมากตอนนี้ใกล้สุกมากแล้ว หัวฟูเพิ่งอาบน้ำ ผมหนึ่งก็จะฟูฟูเดี๋ยวหนึ่ง ชิม หัวฟูจริงจังมากทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสวย เดี๋ยวจะชิมขอกินหน่อยหิวข้าว หวานหอม พลัมเหลืองเป็นอะไรที่อร่อยมาก อร่อย อุ้ยที่รัก อร่อย ที่รักกินไหมคะ ที่รักกินไหม ปีนี้ไม่ค่อยดกมากเลยค่ะต้นเขาเก่าแก่มากแล้วนะ70 กว่าปีแล้วค่ะทุกคนต้นเนี้ย นี่ ปกติเนาะดกอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ นี่ <laughs> โอ้ยลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆเหมือนไข่ห่านเอ้า <laughs> นี่ เดี๋ยวนี้จะเอาลูกแบบที่ กึ่งสุก กึ่งสุกอะอร่อย อร่อยมาก นี่ โอ้ยลูกน่ารักโอ้ย ทานไหมคะ รับไปเลยค่ะ ทานไหม อุ้ย นี่ก็สุกอยู่นะเนี่ย นี่เขียวๆเนี่ยอร่อยดีค่ะ โอ้ยอย่าหล่นสิ หล่นแล้ว เดี๋ยว หล่น นี่ โอ้ย ลูกเล็กๆน่ารัก นี่ เด็ดปุ๊หลุดปั๊บ เด็ดปุ๊หลุดปั๊บเอา นี่น่ารักจังเลย โอ้ย หลุดจุ๊บ นี่ โอ้ยจะหล่น มาจ้ะโอ้ย เดี๋ยวจะร่วง มาจ้ะลูก เบาๆ <laughs> มือหนักไม่ได้ร่วงปุ๊บเลย แต่ก่อนตรงข้างล่างอะเต็มเลยนะ เดี๋ยวนี้กิ่งแห้งแล้วทุกคน โอ้ย มาลูกมา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว โอ้ย จุ๊บ จุ๊บ โอ้ย ลมก็พัดพัด นี่ก็รอให้ลมไม่แรงมากก็ทำค่อยแบบเปิดกล้องก่อนกิ่งข้างล่างเนี่ยเต็มเลยค่ะ เนี่ย สงสัยปีเนี้ยแบบไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ตรงนี้ก็กิ่งแห้งแล้ว โห ต้องเก็บแล้วนะบางลูกสุกมากแล้วค่ะทุกคน นี่ก็ชอบแบบกึ่งสุกแบบหามๆไม่ได้แบบสุกมาก นะลินลี่ พอลงมา ยืนดีกว่าข้างบนรู้สึกวิววิว เป็นแบบยังไม่แข็งแรงมาก เหมือนจะหายไข้อะทุกคนแต่ว่าก็มัน ยังเหนื่อยอยู่ มาชิมดีกว่ามายืนกินดีกว่านะคะหิวหิว นี่แหละ แบบเนี้ย จะ อะไรนะหามๆเนาะ มันจะมีความเปรี้ยว นิดๆอยู่ ไม่เหมือนกับลูกที่สุก ลูกที่สุกจะหวานหอมไปเลย อร่อย แต่ว่า หลายๆคนก็ถามหนึ่งเนาะว่า รสชาติเหมือนอะไร หนึ่งว่า เดี๋ยว ผมเข้าปากผลเหมือนพุทรา ผลเหมือนพุทราบ้านเรา แต่ว่าความหวานถ้าหวานมากๆแล้วเนี่ยจะเหมือนมะปราง เหมือนมะปราง ความหอมแล้วก็มีความหอม มันก็ต่างกันนะเนาะ มันไม่ใกล้สุกอร่อยมาก ชอบลูกเขียวๆ เขียวๆเหลืองๆมันจะเปรี้ยวนิดๆ หิว <laughs> หิวตอนลิ้นหนิงเริ่มรับรสแล้วนะทุกคนเริ่มละ ไม่ได้เหมือนกับจะไข้แบบไข้จนเจ็บถ้าหนิงป่วยมากๆหนิงจะเจ็บคอเพราะว่าหนิงไม่ค่อยจะป่วยหนิงเป็นคนไม่ค่อยป่วยเลยนะคะ เนี่ยแหละมาฉีดวัคซีน ถ้าหนิงป่วยมากๆหนิงจะเจ็บคอแล้วก็เป็นหนักเลยคือแบบไข้ขึ้นนะอันนี้ไม่ได้แบบไข้หนักมากแต่มันเหมือนมีไข้แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนกับคนจะหายไข้อะไรเงี้ยนะคะแต่ไม่ค่อยมีแรง <laughs> ไข้เป็นไหม ฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้าง นี่เข็ม2นะคะเรียบร้อย อร่อย ข้าวแลง อยากให้ชิมเลยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก พลัมเหลืองเนี่ย เดี๋ยวพาไปส่อง ต้นสเวตกัน ต้นลูกพลัมม่วง ใกล้สุกยัง เดี๋ยวเขาไปดู อยากกินอะไรแซ่บๆ อยากกินยำ อยากกินต้มยำ พรุ่งนี้หนึ่งต้องไหว พรุ่งนี้จะไป มันจะเป็นร้านอาหารที่อยู่บนเขาอะค่ะทุกคนหนึ่งถ่ายให้ดูตอนหนึ่งไปเก็บเห็ดนะ หนึ่งเคยถ่ายให้ดูอยู่ ตรงนั้นมีร้านอาหาร เป็นร้านอาหารตรงนั้นแหละ เดี๋ยวหนึ่งไปถ่ายบรรยากาศมาให้ดูด้วยนะคะ แม่กันกุ้ย กินไหม ให้ไม่ทั้งหลายกิน เดี๋ยวหนึ่งพาส่องพลัมม่วงก่อน ก่อนจะจบคลิปเนาะ เดี๋ยวจะได้พาเก็บ อันนี้เอาไปทำเค้กอร่อยนะคะ เดี๋ยวพาทำเค้กเนาะ ตรงนู้นนี่ดก ปีนี้ดกมาก ปีนี้ดกมากกว่าเดิม โอ้โห ตรงนี้ปกติไม่ค่อยมีย้อยลงมานี่เลย โอ้โห จะสุกแล้วค่ะทุกคน เป็นม่วงๆแล้ว ชิมไหม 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 มันเปรี้ยวอ่ะ <laughs> ค่ะนี่ดกมากเลย เดี๋ยวค่อยได้เก็บพลัมม่วงเลยนะ ยังไงเดี๋ยวมาเก็บกันใหม่เนาะ พรุ่งนี้หนึ่งคิดว่าหนึ่งแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาเก็บกันอีกเนาะ แล้วก็ยังไง <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่ รับไปชิมเลยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ